สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้ก็เอามากลับมาเอาใจแฟนๆที่มองหาอีโคคาร์รถเก๋งเล็กๆ น่ารักน่ารักโดยเฉพาะทรงฮัชแบ็กห้าประตูฮะวันนี้มาจากค่ายหลักอย่างโตโยต้าฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยบอกเลยว่าฮอตมากี่ทีนี่ก็หมดตลอดนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสี่ Toyota Yaris ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง G Auto ใหม่ แปดหมื่น มาอีกแล้วนะฮะ Toyota Yaris ครับ Eco Car ที่บอกเลยว่าขายดีสุดๆ มากี่ทีนี่หมดตลอดนะฮะ วันนี้เอาตัวท็อปมาให้ดูอีกแล้วกับคันนี้เลยฮะ สองพันสิบสี่ Toyota Yaris ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง G Auto ใหม่ แปดหมื่น ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับอีกเช่นเคยนะฮะ คันนี้ก็ตัวท็อปเลยรถใหม่ป้ายแดง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ แต่ก็แน่นอนว่ามีเก็บสีมาบ้างจากเจ้าของเดิมนะฮะ เรามาเก็บเพิ่มเติมนี่ก็ประมาณ สี่ ชิ้น ห้า ชิ้นไม่เกินนี้ รอยไหนใหญ่ก็ทำให้นะฮะ รอยไหนไม่ใหญ่ไม่น่าเกลียดขัดขัดให้อย่างเดียวแต่โดยรวมตอนนี้ทำออกมาแล้วรูปสวยเรียบร้อยแน่นอนนะฮะมารีวิวพร้อมกันเลยมาปี สองพันสิบสี่ นะฮะตัวแรกตัวท็อปนะฮะก็จะได้กระจังหน้าสีเทาเท่ๆแบบนี้เลยนะครับพลาสติกสีเทาโอ้โหลากยาวแบบนี้ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะตัวแรกนะครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะสำหรับตัว G นะครับโคมไฟหน้าก็จัดว่ายังสวยนะครับยังดูดียังใสมีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคเขาเลยนะครับ อ่ะสองฝั่งโคมไฟใสใช้ได้นะฮะไฟตัดหมอกมีให้ในตัวนะครับเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับทั้งจากเจ้าของเดิมแล้วก็ที่เรามาเก็บเพิ่มเติม นะฮะฝากระโปรงนะครับตอนนี้โอเคเรียบร้อยมาด้วยสีขาวนะฮะไม่ใช่ขาวมุกนะฮะรุ่นนี้จะเป็นขาวธรรมดาขาวพื้นๆทั่วไปนะโดยรวมใช้ได้นะครับออกแดดก็สวยงามกันชนก็เรียบร้อยครับเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับอ่ะดูแล้วก็ท่อนหัวดูแล้วไม่น่ามีอะไรต้องทำแล้วเรียบร้อยอ่ะแถบขวากันต่อนะครับ แถบขวาเท่าที่จำได้ขัดเป็นส่วนใหญ่นะครับขัดเป็นส่วนใหญ่สีสันตอนนี้แถบขวาโอเคเรียบร้อยนะครับดูแล้วสวยเนียนใส มีกลับข้างให้ด้วยสำหรับตัว G มือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้ มีฟิล์ม มีกันขโมย มีกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็เคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ หลังคาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรรู้สึกล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะ ได้เสาอากาศแบบครีบฉลามด้วยนะฮะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะครับ ล้อแม็กนะครับ เจ้าของเปลี่ยนมาจากแม็กเดิมธรรมดาเปลี่ยนเป็นแม็กแฟชั่น น่าจะเป็นของซามูไรลายซามูไรนะฮะสวยเลยหน้าเงา ไม่ใช่หน้าเงาเลยแม็กดำขอบเงินนะฮะก็โดยรวมสวยนะใช้ได้ อาจจะมีเบียดเบียดมาบ้างนิดเดียวก็ตามธรรมชาติ แต่ดูรวมๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวยดูดีก็ไปตามนี้เลย ยางให้มาที่เบอร์ หนึ่ง เก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ เป็นยางของดันลอปปีอะไร โอ้โห ปีใหม่มาก ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะเพราะฉะนั้นดอกสวยดอกเต็มดอกคมดอกลึกใช้กันยาวๆเลยนะครับ อ่ะหน้าดิสเบรกห้าหลังดัมเบรกครับ ตามสไตล์อีโคคาร์แม็กด้านหลังอาจจะรอยเยอะนิดหนึ่งนะฮะ ดูแล้วก็วงนี้ต้องทำนะ <laughs> เดี๋ยวทำให้แล้วกันนะสำหรับวงข้างหลังนี่รอยเยอะไปนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยววงนี้เก็บซ่อมให้แล้วกันสำหรับล้อหลังขวานะฮะอ่ะส่วนยางได้ยางใหม่ครับ ก็โอเคหน่อย ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ของดันลอปนะฮะดอกสวยครับ ดอกเต็มดอกลึกนะฮะยางค่อนข้างใหม่มากๆนะอ่ะโครงสร้างกันต่อเลยนะ ประตูหลังขวาฮะเม็ดอาร์คเป็นไง สวยงาม รูกลมคมกริบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ อยู่ครบอ่าซอกประตูด้านในครับ ดูแล้วก็เรียบร้อยดีนะฮะ สวยๆนะครับ เสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในฮะก็น็อตเดิมๆนะฮะน็อตด้านในนะเดิมๆนะสวยๆสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะครับ เสาหน้าขวาคนขับเม็ดอาร์คอยู่ครบ อยู่ครบตลอดทั้งแนวครับผมอ่ะสวยๆเดิมๆแก้มขวาน็อตมีถอดมาทำสีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเม็ดอาร์คด้านในพวกนี้เดิมหมดนะฮะอ่ะมาด้านหลังก็มาในสไตล์ฮัชแบ็กห้าประตูน่ารักน่ารักนะฮะก็มีสปอยเลอร์เล็กๆนะครับแล้วก็กระจกเดิมฮะของ Toyota พร้อมฟิล์มไล่ฝ้าไฟท้ายซ้ายครับสวยโอเค ไฟท้ายขวาก็เรียบร้อยตัวนี้เป็นตัว G เลยนะฮะก็เป็นตัวท็อปของรุ่นนี้เลยด้านหลังมือจับก็เป็นโครเมียมนะครับฝาท้ายสีเจ้าของเดิมให้มาก็โอเคเรียบร้อยรวมถึงกันชนหลังก็ใช้ได้นะครับเรียบร้อยนะครับ อ่าก็โอเคนะครับ กันชนหลังรู้สึกผมเก็บเองแหละของเดิมมันจะมีถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับ อ่า ฝาท้ายมาเปิดมาดูกันตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามน็อตฝาท้ายโอเคเดิมไม่มีถอดนะครับน็อตฝาท้ายเดิมไม่มีถอด นะครับตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันผิวด้านหลังแห้งสนิทฝากระโปรงท้ายแนวซิลิโคนโอเคเดิมๆแห้งๆนะครับ ด้านหลังมีไฟส่องสว่างให้นะครับมีพรมพื้นอะไรก็ยังสวยดูดีล้ออะไหล่มีให้รุ่นนี้จะเป็นล้อกระทะ นะครับเป็นล้อกระทะ นะมี ด้านหลังเดิมหมดนะฮะแนวซิลิโคนทุกอย่างเดิมโรงงาน นะ หนึ่ง อาร์ คมๆสติกเกอร์อยู่ครบ ไม่เคยติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไรนะฮะฝั่งนี้ หนึ่ง แอล คมๆนะแห้งๆเดิมๆเลยอ่ะมาต่อแถบซ้ายนะครับ ภาพรวมแถบซ้ายครับสีสัน ชิ้นไหนเก็บชิ้นไหนคัดก็จำไม่ค่อยได้อะแต่ว่าไม่มีโดนหนักก็แล้วกันนะฮะทำขึ้นมาแล้วตอนนี้โอเคเรียบร้อยสวยดูดีนะเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะฮะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวมือจับโครเมียม Smart Entry ยังมีฝั่งเดียวนะครับรุ่นนี้มีแค่คนขับ มีฟิล์มมีกันสาดมาให้จากเจ้าของเดิมโอเคภาพรวมๆดูแล้วก็เรียบร้อยฝั่งนี้ไม่ต้องทำอะไร ล้อแม็กหลังซ้ายนะครับโอเคเรียบร้อยใช้ได้มีเบียดฟุตบาทก็เบาๆดูแล้วไม่น่าเกลียดล้อนี้ก็ปล่อยผ่านตามธรรมชาติเลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาได้ยางดันลอปปียี่สิบสองโอ้โหคุ้มจริงๆดอกสวยดอกเต็มดอกลึกเลยนะฮะใช้ได้อีกสัก ห้าปีได้นะครับสบายๆเลยอ่ะล้อหน้าฮะล้อหน้าซ้ายสุดท้ายโอเคล้อนี้ก็ใช้ได้ขอบขอบก็มีนิดหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยดูรวมๆแล้วไม่น่าเกลียดครับไปตามนี้ได้เลยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทั้งสี่เส้นดอกสวยดอกเต็มดอกคมดอกลึกนะครับใช้กันยาวๆโครงสร้างหลักกันต่อเลยฮะสะโพกหลังซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบนะครับอยู่ครบเสากลางซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายครับผมเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตเมษายน สองพันสิบสี่ ครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง เค สาม เก้า ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สามหนึ่งห้าเก้าสอง เครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตร ผลิตและประกอบประเทศไทย เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์ค สวยงามตลอดทั้งแนวนะครับฝั่งนี้โอเคน็อตแก้มเดิมไม่มีถอดนะครับภาษีหมดมิถุนายน เดือนหน้าเอาต่อให้ก็ได้นะแต่ว่าคนดูคลิปนี้นะฮะด้านหน้าอ่ะกระจกเดิมของ Toyota พร้อมฟิล์มรอบคันแต่มาดูเครื่องกันไปอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะตัวนี้ก็สเปค Eco Car แน่นอนจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ วี วี ที ไอ นะฮะ แปดสิบหก แรงม้าครับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที รองรับได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบแปด โลลิตรนะครับก็เน้นความประหยัดเครื่องเล็กๆนะฮะเน้นใช้งานในเมืองนะครับอ่ะไมล์ แปดหมื่น นะไม่เคยติดแก๊สฮะ ซอกในกันก่อนเลย ซอกในนะครับก็รูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเบ้าโช้ครูกลมคมกริบมีตัวอักษร หนึ่ง อาร์ คมๆนะสติกเกอร์พวกนี้เดิมหมดนะฮะเรียบเนียนสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบผิวพรรณแห้งสนิทนะครับน็อตมีถอดมาทำสีบ้างนิดหน่อยนะฮะนี้เจ้าของเดิมก็มีพ่นบอดี้ชูตกันสนิมมาให้เราด้วยขอบคุณมากคานขวาเดิมนะครับน็อตเดิมรูกลมตัวอักษร หนึ่ง อาร์ คมๆฮะ อ่ะเบ้าโช้คมองลงไปก็เม็ดอาร์คสวยงาม ศูนย์ อาร์ ฝั่งขวานี่จะ R หมดนะฮะคมๆเลยรูกลมคมกริบแชสซีผิวพรรณแห้งสนิทน็อตเดิมไม่มีขยับคานหน้ารุ่นนี้จะมีหมายเลขหนึ่งนะฮะคมๆผิวแห้งๆแบบนี้เลยคานซ้ายก็น็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะแชสซีสวยงามรูกลมคมกริบคานซ้ายก็รูกลมคมกริบน็อตเดิมๆนะฮะเบ้าโช้ค หนึ่ง แอล คมๆนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้มีเบรก เอ บี เอส ให้เหมือนเดิมแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะรูกลมคมกริบซอกซ้ายขวาเขามีพ่นบอดี้ชูตกันสนิมมาให้เราด้วยขอบคุณมากฝากระโปรงเป็นไงฝาเดิมฮะฝายังไม่เคยถอดครับน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวรูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งสนิทครับ น็อตเดิมครับฝาเดิมน็อตไม่เคยถอดฮะฝาแท้ต้องสลักคำว่าโตโยต้า อ่าถือว่ายังใสนะครับไมล์แปดหมื่นเดี๋ยวไปดูห้องห้องโดยสารกันไปไปในห้องโดยสารนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อป หนึ่งจุดสอง G นะฮะแต่ตามสเปคจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะครับก็หลายปีผมก็ไม่ต้องซักอะเสียเวลาหุ้มใหม่เลยละกันนะผมหุ้มให้ใหม่เป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดง จะได้เข้ากับตัวรถนะครับด้ายสีแดงก็ให้อารมณ์ความรู้สึกสปอร์ตนะแบบวัยรุ่นนิดหนึ่งอ่ะสวยใหม่แน่นอนฮะส่วนแผงประตูเราไม่ต้องมายุ่งอะไรเพราะว่ารุ่นนี้แผงประตูมันจะเป็นพลาสติกล้วนอยู่แล้วสีดำก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรสวยงามเจ้าของเดิมอ๋อนี่ฟิล์มผมเองฟิล์มเดิมค่อนข้างหมดอายุอันนี้ผมติดใหม่ให้ของมาสเตอร์รอบคันเลยนะครับ อ่าด้านหลังฟิล์มมาสเตอร์ให้นะครับรอบคันอ่า นะแผงประตูอะไรพวกนี้ของเดิมโรงงานหมดก็ยังสวยดูดีนะฮะเบาะครับสวยแน่นอนฮะผมหุ้มให้ใหม่เลยเป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีแดงนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระก็โอเคฮะกำลังพอเหมาะพอดีฮะ เป็นรถเล็กๆก็ไซส์ประมาณนี้แหละ เจ้าของเดิมมีแถมแผ่นบังสายตามาให้ด้วยถ้าไม่ชอบก็ถอดเก็บไว้บ้านได้นะครับอ่าโอเคประตูหลังซ้ายครับแผงประตูก็สวยดูดีเรียบร้อยนะครับ มีขนแมวบ้างเบาๆมีรอยถลอกเบาๆแต่ไม่น่าเกลียดนิดเดียวนะหลังซ้ายนิดหนึ่งที่เหลือโอเคดูดีฟิล์มมาสเตอร์ผมติดให้เองเบาะใหม่อยู่แล้วฮะอุ้มให้ใหม่เลยนะครับประตูหน้าซ้ายอ้าวเปิดมาโอเคฝั่งนี้ก็สวยเรียบร้อยฟิล์มมาสเตอร์รอบคันเบาะหุ้มให้ใหม่สวยเนียนใส ไปลองขับกันอ่าเรามาลองขับกันเลยนะครับกับ Yaris หนึ่งจุดสอง G ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ไมล์ แปดหมื่น กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ Immobilizer กุญแจสำรองเรามีให้ครบนะฮะ เป็นปุ่ม Start เช่นเดิมฮะ ไมล์ปัจจุบัน แปดหมื่นสามพัน โล ถือว่าน้อยมากนะครับ เปิดแอร์ก่อนร้อนเหลือเกินนะ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ ก็มีแอร์ออโต้ด้วยนะครับ ปรับทิศทางก็แบบดิจิตอลนะฮะ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลเหมือนกัน รุ่นนี้ผมชอบอย่างนึงคือดีไซน์แบบ ใช้พื้นที่ได้ดีนะ คือแป้นเดียวนี่คุมสามอย่างเลยนะครับ เยี่ยมเลยนะฮะ โอเค แล้วก็คอนโซลด้านหน้าต่อมา คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็มาด้วยพลาสติกสีดำแข็งๆนะฮะ ก็โดยรวมก็ใช้ได้ครับยังสวยนะครับ แอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก เอ บี เอส ครับ หน้าจอนะครับ Yaris ตัวแรกเขาก็จะให้จอแบบคลาสสิกมา อันนี้คือของเดิมโรงงานเลยนะฮะ ก็จะเล่นได้ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ยังไม่ได้นะครับ ก็ตามสเปคเขาตัวแรกๆก็จะแค่นี้แหละนะอ่ะเครื่องเสียงก็โอเคของเดิมโรงงานนะ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น power outlet สิบสอง โวลต์นะครับ เกียร์ ซี วี ที หัวเกียร์คันเกียร์ คอนโซลเกียร์ก็ยังดูดีนะครับ ยังสวยนะ ก็ใช้งานไม่ยากใช้ง่ายนะครับ เบรกมือแบบมาตรฐานทั่วไป ร่องวางแก้วน้ำน่ารักน่ารักอีกหนึ่ง พวงมาลัยรุ่นนี้จะมี multifunction ให้นะครับ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลง แค่นั้น cruise ไม่มีอยู่แล้วนะครับ โลโก้สวยนะ เออ วัสดุต่างๆ ถือว่ายังดูดีเลยนะครับ เนื้อพวงมาลัยก็ยังสวยนะครับ ไม่ถลอกนะครับ ใช้ได้นะ ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูกัน อึ๊บ แอะ เดี๋ยวก่อน พวงมาลัยได้ขึ้นลง แค่นั้นแหละนะ รถ อีโคคาร์ได้แค่ขึ้นกับลง อ่ะ กระจกไฟฟ้าสี่บานครับ คนขับเนี่ยจะได้ออโต้หนึ่งบานนะ central lock ใช้ได้นะครับ กระจกข้างฮะ ปรับด้วยไฟฟ้า พับด้วยไฟฟ้า อ่า โอเค ใช้ได้ กระจกมองหลัง ตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกครับ เพดานมีไฟส่องสว่างด้านหน้าให้คู่หนึ่ง อ้าว หมดแล้ว น้อยไปหน่อยก็ตามสไตล์ Eco Car ออปชั่นโฉมแรกๆอาจจะไม่เยอะนะครับ บังแดดนะ สีดำล้วน มีกระจกแต่งหน้าให้ สองฝั่ง อ่า โอเค เพดานสีดำ อ่า โอเค ดูแลง่าย แล้วก็ยังสวยดูดีนะครับ ใช้ได้เลย อ่ะ ฝั่งซ้ายเก๊ะ เจ้า อ่า นี่ก่อน เจ้าของเดิมทำอะไรมา อ่า เพิ่งถ่ายมาให้เรานะ ของเหลวเมื่อมีนาก่อนมาขายตอน แปดหมื่นสองพัน ตอนนี้เพิ่งจะ แปดหมื่นสามพัน เท่านั้นเอง นะฮะ ก็เดี๋ยว เอ่อ อ๋อ น้ำมันเกียร์ เขาเพิ่งเปลี่ยนมานี่ น้ำมันเกียร์ของไอซินนะ ก็เปลี่ยนอีกทีก็ สี่หมื่น โล เพราะฉะนั้นเปลี่ยนอีกทีก็แสนสองนู่นเลย อันนี้น้ำมันเกียร์นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนออกรถเข้าโตโยต้าใกล้ๆเต็นท์ให้ละกัน นะ แต่น้ำมันเกียร์เพิ่งถ่ายมานะ อ่ะ แฟ้มมีให้นะฮะท่านผู้ชม คู่มือมีไหมมี นะ อ่า ซีดี ไว้ฟังเพลงหรือเปล่า ไม่ใช่ คำแนะนำรถใหม่ <laughs> อ่ะ สำเนามา สำเนานะครับ ผู้หญิงขับนะอ่ะ มือแรกปี สองพันสิบสี่ นะครับ ป้ายกรุงเทพนะ จดมิยอภาษีเดียวต่อให้นะ มิยอ สีขาวเดิม เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง เค ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สามหนึ่งห้าเก้าสอง เลขเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ เอส ศูนย์สามสองหกเจ็ดเจ็ด เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร แปดสิบหก แรงม้า ไปลองขับกัน จัดว่าเป็นรถ อีโคคาร์ที่ ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เพราะว่าใช้ง่าย ทนไม้ทนมือเครื่องยนต์ค่อนข้างทนทานนะ และระบบค่อนข้างง่าย ไม่จุกจิกไม่วุ่นวาย ไม่ต้องศึกษาอะไรกันเยอะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถนะครับ เออพวงมาลัยถือว่าเบานะฮะ ถอยมาก็สบายๆ คันนี้กล้องถอยไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวนอกจากกล้องหน้าที่แถมให้แล้วเดี๋ยวติดกล้องถอยแบบ แขวนตรงนี้ให้ละกันนะ อ่ะ ลองเร่งดูหน่อยดิ เครื่องพันสองออกตัวก็ กลางๆนะฮะ รถเล็กๆก็ไม่ในเมืองก็โอเคอะมันก็พุ่งแบบตามสเปคเขาอะนะ อาจจะไม่ได้แบบกระฉูดกระฉาดเหมือนรถเครื่องใหญ่ แต่ว่าถ้าในเมืองก็ถือว่าเหลือๆแล้วฮะ ถ้าขับในเมืองก็ใช้ได้ไม่อืดนะครับ ออกทางไกลต่างจังหวัดก็พอได้นะ ไม่อาจจะไม่ได้ถึงกับ ดีมาก เพราะว่าสเปคเขาเป็นอีโคคาร์เน้นในเมืองครับ เครื่องแค่พันสอง ออกต่างจังหวัดก็ขับอย่าเร็วมากแล้วกัน ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแกว่งแน่นอนนะฮะ อ่ะข้อดีของเขาบ้างหนึ่งเลยคือประหยัดน้ำมันนะครับสองคือมันทนทานใช้งานง่าย แล้วก็สามคือมันคล่องแคล่วคล่องตัวโอ้ช่วงล่างยังแน่นมากยังนุ่มนะครับ วงเลี้ยวนี่ผ่านสบายๆเลยฮะ แคบมากนะครับ เรียกว่าผ่านกันแบบ เหลือๆเหลือๆเลยนะครับ เน้นความคล่องตัวเข้าออกตรอกซอกซอยนี่มุดกันตามสบายนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นรถเก๋งที่เหมาะกับมือใหม่มากๆนะ หรือใครที่เน้นใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับอ่าแล้วก็ราคาค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นกันไปอ่ายาริส สองพันสิบสี่ นะฮะ หนึ่งจุดสอง G เป็นตัวท็อปนะ ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คันนี้ก็รถบ้านเช่นเคย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา รถใหม่ป้ายแดง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า วันนี้ฮะ ปกติ Walk in เราขาย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม ยังมีwarranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการ ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถผมจะเอารถเข้าโตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอ่ารถเก๋งน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นเอง รีบ add ไลน์เลยครับ ด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆครับที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม